ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมขออธิบายก่อนนะครับว่า เป็นหยังคือเป็นแบบนี้นะครับ คือว่า มี FC น้องใหม่ครับ คอมเมนต์มาแล้วก็ โทรศัพท์มาอีกนะครับว่า วิธีการ เลียงไม้นะเลียงแบบใดนะครับ ผมก็ ให้ ไปเบิ่งในคลิปที่ว่าผมเพิ่นบ่เข้าใจนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยสิมาจำลองแบบให้เบิ่งนะครับให้มันละเอียดนะครับ เพราะว่าบางที่น้องใหม่ได้เตามาบางที่ก็ เฮ็ดบ่เป็นนะครับ บางที่เบิ่งแต่คลิปหลายก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งก็เป็นอีกแบบนึงนะครับ ที่นี่ผมก็เลยบอกว่าอัน ไม้ใหญ่นะให้ผ่าซีกนะครับ แล้วที่นี่ เพิ่นก็เลยบอกว่าอันผมบ่มีเครื่องครับเพราะว่าผมลงทุน ซื้อเตาซื้อหยังแล้วก็ซื้อเลื่อยซื้อหยังไปกับเงินเบิดแล้ววันนี้ผมก็ ตัดไม้แบบผมนะแบบนี้นะครับไว้ แล้วก็เลยว่าสิเผาแบบผมเบิ่งแล้วก็ เผาบ่ไหม้จังซี่นะครับ ผมก็เลยอธิบายที่นี่ ก็เลยเอาจังซี่ซะเดี๋ยวผม สิจำลองแบบให้เบิ่งเอาให้ละเอียดจังซี่นะเราก็สิได้เผากันแล้วก็สิได้เป็นนะครับแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจเฮ็ดแบบนี้นะครับ เข้าขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกอันนี้สมมุติว่าเป็นก้นถังนะครับ ก้นถัง นะครับก้นถังนะครับนี่อันนี้บ่ต้องคิดมันนะครับ ก้นถังแล้วก็รูแก๊สนะครับนี่ วงกลมก็อยู่นี่เนาะขอบถังเนาะ เนี่ย อันดับแรกถ้าเฮาบ่ได้ผ่าไม้นะครับเฮาใส่ไม้น้อยๆจังซี่นะครับเนี่ย วางลงไปนะครับ FC วางลงไปบ่ต้องย่านว่ามันสิปิดรูแก๊สนะครับอันที่ว่าถามมาบ่ต้องย่านนะครับ วางลงไปแบบนี้เลยครับนี่ จัดเรียงนะครับเรียงไม้ สั้นแรกนะครับ เรียงไม้ น้อยนะครับเอาไม้น้อยๆนะครับนี่ อย่าเอาไม้ใหญ่ครับนี่ นะครับ สำหรับมือเก่าหรือว่ามืออาชีพแล้วก็ เบิ่งแล้วก็ถ้าเบิ่งก็เป็นแนวทางก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ว่า สำหรับมือใหม่นะก็เบิ่งไว้นะครับแบบนี้นะครับ สำหรับมืออาชีพเฮาก็เฮ็ดเป็นกันหมดแล้วนะครับ ครับ เรียงแบบนี้นะครับ ไม้น้อยๆนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับบ่ต้องเอาไม้ใหญ่มาแซมนะครับ FC สำหรับมือใหม่นะครับนะ แบบนี้นะครับ เขาเลี้ยงไป จนติดขอบถังนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ให้น้องใหม่หรือว่า FC นะครับที่ว่า คนใหม่นะครับเลี้ยงแบบนี้นะครับ สมมุติว่าขอบถังมันเต็มแล้วนะครับอันนี้ก็เต็มเนาะสมมุติเนาะ ที่นี่ เขาบ่ต้องย่านนะครับสำหรับหูแก๊สเขาอัดลงไปเลยครับนี่ เลี้ยงให้แน่นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็เอาไม้ใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับเนี่ยสำหรับ FC ที่ว่าบ่ได้พานะครับสิเฮ็ดแบบผมนะครับเนี่ย ก็เอาไม้รุ่นนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยบ่ถึงกับรุ่นนี้นะครับ นะครับเนี่ย เขาก็เลี้ยงขึ้นครับ จำลองแบบเลี้ยงขึ้นแบบนี้นะครับ โอ้ เมื่อยคือกันเนาะแบบนี้ เศร้าหาบๆเลยครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง อยากเฮ็ดเรียนรู้ให้ FC เบิ่ง สำหรับน้องใหม่ที่เขามาเบิ่ง นะครับนี่เห็นบ่ นะครับ เลี้ยงขึ้นมา ไม้ใหญ่นะครับ ไม้ใหญ่แน่จังสีนะครับ นะ แบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ น้อยนะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วที่นี่ หลังจากนั้นเขาก็ใส่ไม้ใหญ่นะครับใหญ่กว่านี้อีกขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ นะครับ ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ ใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ น้อย แล้วก็ล่องลงมาแล้วก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ ต่อมาแล้วก็ใหญ่เลยนะครับนี่ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ผมจำลองแบบให้สรุปเบิ้งให้เบิ้งอีกครั้งนะครับคือนี่นะครับ มือไม้นะครับ ไม้น้อยนะครับเลี้ยงชิดติดรูแก๊สเลยนะครับ แล้วก็ไม้ใหญ่ลงมาขึ้นจักน้อยนะครับ นะเลี้ยงตามลำดับขึ้นไปแล้วก็ไม้ใหญ่ไปเลยนะครับ สำหรับผู้ที่บ่ผ่านนะครับที่เผาแบบผมนะครับ แล้วก็วิธีการเผาต่างๆก็คอยศึกษาไปอีกนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ จำได้นะครับนี่ไม้น้อยแล้วก็เลี้ยงขึ้นไปไม้ใหญ่ๆนะครับเพราะว่า เวลาไฟห่อนนะมันจะกินจากไม้ใหญ่นะครับลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับจนอันนี้ถึงสุดท้ายนะครับ หลักการมันขนาดที่ว่า กระบวนการมันเผาตรงข้างล่างห่อนนะครับแต่ว่าบ่มีผลหยังครับนะ มันก็สิกินข้างเทิงลงมานะครับลงมาจนหอดข้างล่างจนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่ว่าเหลือส่วนไม้ก็คือเนี่ยผมมาจำลองแบบให้เบิ่งก็คือ บางที่คนเอาไม้ใหญ่ใส่นะครับมันก็เหลือนะครับ แต่ถ้าไม้น้อยมันก็ไหม้ง่ายมันบ่ครับไฟมันไหม้ความร้อนมันไหม้ดีบ่ครับเนี่ยเขาก็ใส่อันน้อยไว้ให้เข้าใจแบบนี้นะครับ เนี่ยอันใหญ่ก็อยู่ข้างบนนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาจำลองแบบให้เบิ่งแบบนี้คงสิ มีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือเก่าเขาก็ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ บางที่ก็คอมเมนต์มา สอน มือใหม่ไปนำนะครับก็สิได้ ความรู้นะครับแลกเปลี่ยนกันในคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ